เอ่อทางด้านทรัมป์เนี่ยพูดง่ายเขาต้องการที่จะ สร้างชื่อเสียง นะครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าจะวันเดียว เพราะเขาอยากให้ดีลเนี่ยมันจบเร็ว เพราะเขาได้คะแนนเสียงแต่อย่าลืมนะฮะผมอยากให้พวกเรานะฮะฟังอาจารย์แล้วเราบอกให้อาจารย์แปลเอามาจากไหนผมอยากให้เพราะอาจารย์อ่านหนังสือเยอะมาก
อืม
และลองไปอ่านหนังสือนะครับเอ่อเล่มหนึ่งชื่อว่า Genesis นะครับของฮิสซิงเลอร์ เล่มหนึ่งนะครับอีกเล่มหนึ่ง Nexus นะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับชื่ออะไรครับนะฮะ ลองไปอ่านดูนะครับ อาจารย์มีตรงนี้ให้ดูเลย Genesis นะวันนี้อาจารย์เอามาให้ดู
อืม
เพราะหลายคนจะแปลกใจว่าอาจารย์เอาข้อมูลจากไหนทุกอันที่ผมมีอยู่ในข้อมูลอันนี้หมด โอเคนะครับเป็นหนังสือนะครับใหม่นะครับอีกอันหนึ่งผมเคยแนะนำไปแล้วชื่อ Nexus ของคนที่เขียนเรื่อง Homo Sapien เขาบอกแบบนี้ครับว่าสิ่งที่อันตรายคืออะไรครับ ก็คือว่าในตอนนี้ผู้นำต่างๆเนี่ย มันกำลังใช้เรื่องของอะไรครับโซเชียลมีเดีย นะครับเป็นผู้นำที่ใช้โซเชียลมีเดียก่อนที่ผมจะมาคุยกับคุณตะกี้นี้ที่เดี๋ยวช้าไปห้านาทีสิบนาทีเพราะว่ามีคนเข้ามาปรึกษาผมแล้วก็บอกเลยอาจารย์วันนี้โลกมันคนที่พูดความจริงอ่ะน้อยลงไปทุกทีคนที่เชื่อโกหกมันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย และที่เชื่อโกหกเพราะอะไรครับเพราะว่าความรู้มันหายากมากเราโซเชียลมีเดียใครพูดแล้วมันตรงเลยอันนี้ก็เป็นโอกาสของผู้นำนะครับผู้นำประเภทนี้นะครับเป็นผู้นำที่ร่วมมือกันระหว่างโซเชียลมีเดีย กับอะไรครับกับเป็นผู้นำและผู้นำพวกนี้ต้องการขยายความยิ่งใหญ่ โซเชียลมีเดียตอนนี้คุณดูฮะเอลอน มัส เห็นไหมครับใช้ X Musk ออกข่าวอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากและพวกนี้ก็จะเป็นพวกซึ่งพูดง่ายจะให้กับคนต่างๆเฮ้ยไอ้นี่ไม่ดีผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่นะครับในการที่จะเข้าใจอย่างเราเนี่ยถ้าเป็นประชาชนนะถ้าเราเป็นคนอเมริกันเฮ้ยไปรบทำไมวะ นะครับอเมริกาอยู่อย่างอเมริกาไปช่วยทำไมยูเครนเฮ้ยมันบ้าจริงๆไอ้นู่นนี่นี่แต่สังเกตดูฮะถ้าเราไปดูทำไมนะครับถ้าไม่ใช่คนทรัมป์ทำไมอเมริกาทั้งอันริพับลิกันถึงช่วยยุโรปทำไมถึงยอมเพราะเขามองว่าสิ่งที่มองประชาชนจะไม่รู้เพราะประชาชนมีความรู้สึกเฮ้ยอยากสบายกว่าแต่ถ้ามองให้ลึกนะครับก็เหมือนกับในกรณีของฮิตเลอร์ไงประชาชนส่วนใหญ่ชอบเลยครับขอว่าไม่มี สันติภาพเอาเข้าจริงๆนะครับในกรณีนี้ก็เกิดอะไรฮะสงครามเพราะฉะนั้นยุโรปสมัยนั้นถ้าไม่มีเชอร์ชิลวันนี้ยุโรปเปลี่ยนไปหมดเลยครับเพราะสิ่งที่สำคัญก็คือคนส่วนใหญ่จะมองอีกด้านหนึ่งแต่คนที่นะเป็นผู้ทีมผู้นำเนี่ยเขาจะต้องมองข้ามช็อตเพราะพอมองข้ามช็อตปั๊บเนี่ยมันมองต่อว่าถ้าเกิดนะครับในกรณีข้อตกลงเนี่ยมันแสดงความอ่อนแอของอเมริกา นะครับนะแล้วอ่อนอ่อนแอนี่คนฟังทั่วไปไม่รู้เพราะว่าโซเชียลดีเดี๋ยวโอ๊ยอเมริกาเห็นไหมทรัมป์เก่งมากฉลองอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ฟังจากยุโรปพูดง่ายเขาอ่อนเลยครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเป็นแบบนี้มันจะง่ายนิดเดียวเลยพอรัสเซียมีความยิ่งใหญ่ละพอมีความยิ่งใหญ่ปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือที่ยุโรปกลัวเขาไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช้นะครับไม่ต้องบุกไม่ต้องอะไรใช้ไซเบอร์คืออ่านข่าว พออ่านข่าวปั๊บนะทำยังไงครับในประเทศลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียก็จะมีคนคนอะไรครับคนรัสเซียอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นในกรณีก็เหมือนกับในดอนบัสเพียงแต่ออกข่าวนะครับในลักษณะแล้วก็เกิดอะไรครับเกิดปั๊บเนี่ยจะมีคนในรัสเซียที่อยู่ในเริ่มที่จะแสดงความไม่พอใจเหมือนกับที่ไครเมีย แค่นี้เองครับรัสเซียก็อ้างเลยครับเฮ้ยต้องเข้าไปช่วยเหลือคนรัสเซียเพราะว่าถูกเล่นงานเพราะจะพูดง่ายๆผลกระทบจากการเจรจาเนี่ยทางด้านยุโรปนะครับโดยเฉพาะลัตเวียลิทัวเนียโปแลนด์กลัวกันมากว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะสร้างปัญหาหนึ่งเอกภาพของนาโต้ความไม่ไว้วางใจต่ออเมริกาซึ่งไม่ต้องพูดเลยขณะนี้ถ้าเราดูผมถามพวกเราแล้วก่อนหน้านี้กับตอนนี้พวกเรารักทรัมป์มากขึ้นหรือลดน้อยลงเราจะเห็นว่าประชาชนทั่วโลกเนี่ยจะมองว่าทรัมป์มองจากอเมริกาด้านเดียวเล่นหนักมากเลย American First เล่นทั่วทุกประเทศเลยอ่ะ เพราะเราจะเห็นได้ชัดนะว่าในกรณีคนจะมีความรู้สึกว่าการเล่นแบบเนี้ยโดยไม่ได้คิดถึงกฎหมายระหว่างประเทศเล่นงานอะไรครับทางด้านของ อะไร ทางด้าน แคนาดาเม็กซิโกหลายๆเรื่องและหลายต่อประเทศจะยึดประเทศนั้นประเทศนี้เพราะมองจากคนอเมริกันเออยิ่งใหญ่แต่ลองมองจากคนทั่วไปเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนกลัวกันมากว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะช่วยอะไรครับเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดภาพพับพอภาพทับเนี่ยนี่คือเหตุผลเพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คืออะไรครับถ้ามองไปเจรจาตกลงกันได้เร็วคนอเมริกันส่วนหนึ่งนะฮะพวกขวาจะโอ้ฉลองเลยครับแต่ด้านของเหรียญคืออะไรครับมันปัญหาคือสร้างความไม่ไว้วางใจกระทบกับเรื่องของอเมริกา พอกระทบยังไงครับผมนะฮะเป็นอะไรครับผมเป็นเอ่อผมเป็นอะไรครับเป็นอยู่ในนาโต้วันนี้ผมจะมีความรู้สึกว่าผมใกล้ชิดกับปูตินดีกว่าไหนๆก็ไว้ใจอเมริกาไม่ได้นาโต้เนี่ยแตกเป็นแตกเลยนะฮะสหภาพโซเวียตมีโอกาสแตกได้อีกไอ้ตัวสหภาพยุโรป เพราะอะไรครับพอเกิดภัยคุกคามมันเนี่ยรวมตัวกันลำบากเลยจะรวมตัวยุโรปจะมานะรวมตัวกันที่จะที่จะต่อสู้กับทางด้านรัสเซีย สู้ได้ครับแต่ว่าอะไรครับมันไปไม่ถึงคุณดูครับคุณดูบทความนะฮะ เขาเขียนไว้นะบทความยุโรปถ้าจะสร้างความแข็งแกร่ง ต้องใช้เงินเท่าไหร่รู้ฮะ เอ็ก บรรพต สร้างความแข็งแกร่งในการที่จะเรียกว่าต่อกรกับรัสเซีย ประมาณสามล้านล้าน เหรียญครับ
อืม
สามล้านล้านแล้วก็ต้องใช้เวลาจนถึงปีสองประมาณอีกสองศูนย์สามศูนย์ครับ ถามเลยครับยุโรปตอนเนี้ย จะหาเงินต่างๆเหล่านี้ ตอนนี้ก็ลำบาก แล้วก็สองไอ้พวกที่เป็นขวาจัดเหล่านี้ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยลบไปทำไมต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นโลกวันนี้เพราะยุโรปก็จะอยู่ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือถ้าทรัมป์อันนี้เกิดขึ้นมันจะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปสู่ทั่วโลกเลยครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือ และสิ่งที่อเมริกาจะเผชิญอะไรครับภายใต้แบบนี้ถ้าคุณไม่เชื่ออเมริกาเอาไปนะไม่นะคนในยุโรปถ้าคุณไปอ่านข่าวนะฮะถามว่ามาจากไหนผมอ่านข่าวนะ Financial Times เอาข่าวอังกฤษฝรั่งเศสสเปนอิตาลีทุกวัน ปรากฏว่าคุณไปดูข่าวนะฮะคนในยุโรปนะครับวันนี้มองอเมริกาก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนนะฮะยังมองอเมริกาลักษณะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คนดูอเมริกาไม่ใช่เป็นพันธมิตรละ มองว่าอเมริกาเป็นเพียงอะไรครับหุ้นส่วนที่จำเป็น คือเขาไม่ไว้ใจอเมริกาแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยนะครับภายใต้ทรัมป์อันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลกระทบตัวนี้มันจะเป็นลูกโซ่เพราะว่าพอเป็นลูกโซ่ปั๊บนะฮะมันจะมีส่งผลไปสู่อินโดแปซิฟิกนะครับเรื่องของผลกระทบต่อพวกเราด้วยเกี่ยวข้องกับไต้หวันเพราะว่าในกรณีอเมริกาเนี่ยไว้ใจไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็มีความรู้สึกเฮ้ยนะตอนนี้กำลังอยู่ในขาลงซาอุดิอาระเบียนะในที่สุดนะก็ต้องเผชิญทีนี้ถามว่าในกรณีทางด้านอิหร่าน ทางด้านทรัมป์นะฮะเขาใช้วิธีนี้ ก็คือทรัมป์เนี่ย สังเกตดูถ้าคนไหนเขาเล่นได้เขาเล่นหนัก นะครับแต่ถ้าเล่นแล้วมีการสู้ แม้เจ็บเจ็บนิดนึงเขาถอยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็กรณีนี้เขามองทางด้านไหนฮามาสไง เห็นไหมครับเล่นหนักเลย โอ้โหใช้ศัพท์เลย จับลุกเป็นไฟใจต่างๆพอดูแลฮามาสนะครับตอนนี้ แล้วก็สนับสนุนอิสราเอลเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนอะไรครับ ขยายดินแดนน่ะไม่ต้องพูดถึงสองรัฐเลยและที่สำคัญจะเล่นงานอิหร่าน อันนี้คือจะเล่นอิหร่านอินหนักเลยเล่นงานอิหร่านเนี่ยนะครับเล่นงานอิหร่านในเรื่องของเรื่องของน้ำมันเพื่อที่จะให้อิหร่านเนี่ยนะอยู่ในลักษณะที่เศรษฐกิจย่อยยับขึ้นมา อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางทรัมป์ต้องการเพราะว่าทรัมป์นั้นนะครับ สนับสนุนทางด้านของ ทางด้านของอิสราเอลอย่างเต็มที่ครับ นะครับสังเกตดูแม้กระทั่งเรื่องของการเจรจาเรื่องการรบ สนับสนุนการขยายดินแดนของอิสราเอลไปในด้านของเวสต์แบงก์ทำอะไรต่างๆทรัมป์หนึ่งยังให้ลูกเขยเขาเนี่ยทำข้อตกลงเขาเรียกสองรัฐแต่ว่าเอาที่ดินของอะไรครับของทางด้านปาเลสไตน์ไปทั้งเยอะแยะนะครับเมื่อเทียบกับที่ดินที่ควรจะได้นะครับที่ดินอันนี้ก็คือที่ดินที่ทางด้านของอิสราเอลยึดมาหลังหนึ่งเก้าหกเจ็ดเวสต์แบงก์กับฉนวนกาซาแต่พอทรัมป์สองตอนนี้ไม่ได้พูดถึงด้านสองรัฐละแต่ว่าสนับสนุนให้ ทางด้านอิสราเอลสนับสนุนว่าจะยึด อะไรครับฉงนกาซาให้อิสราเอลเข้าไปก่อนเล็กน้อยก็ยึดขึ้นมาไม่ต้องพูดถึงสองรัฐเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สังเกตดูนะทรัมป์นะครับกล้าเล่นถ้าอันไหนเขาเล่นได้หนักเขาเล่นกับที่สองถ้าเจอผลกระทบแต่สังเกตดูทรัมป์มาเจอปูตินซึ่งพูดง่ายเป็นคนแข็งและเป็นคนเอาจริงสังเกตดูทรัมป์จะไม่ไม่ไม่กล้าเล่นหนักเลยเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตดูนะฮะว่าเพราะฉะนั้นผลกระทบอันนี้ที่ทำให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะมีการปรึกษาหารือเพราะว่าอะไรครับความอยู่รอดของยุโรปก็ต้องให้ยุโรปและความอยู่รอดของ ของเซเลนสกี้ก็ต้องให้เขามีส่วนร่วม นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ยังไงก็ตามขณะนี้ผมคิดว่าเราเพียงแต่ตั้งเรื่องของฉากทัศน์นั่นเองความเป็นจริงจะเป็นยังไงยังไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแต่มีการฉากทัศน์ที่มีการกลัวกันผมเพียงแต่ให้เรารู้ว่านะครับในยุโรปนะครับและคนที่เกี่ยวข้องเขามองฉากทัศน์ต่างๆเหล่านี้ในลักษณะยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับฉากทัศน์ที่หนึ่งเป็นฉากทัศน์ที่เรียกว่าอะไรครับที่ยุโรปมีความกลัวที่สุดฉากทัศน์ที่สองเป็นฉากทัศน์ที่ยุโรปนะครับก็ยังไม่ยังไม่เคยดีใจนะแต่ก็ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับฉากทัศน์ที่สามอันนี้ก็ยังฉากทัศน์ที่ไม่รู้จะจบยังไงเพราะมันคาราคาซังอยู่นะครับแล้วพอไม่รู้จะจบคาราคาซังนานขนาดไหนนะครับยุโรปก็ยังต้องให้ความช่วยเหลืออเมริกายังให้ความช่วยเหลือแต่สังเกตดูภายใต้ทรัมป์เอาค่อยเฉือคุณต้องอะไรครับเอาไว้เรื่องธาตุนะฮะ rare earth เนี่ยส่งมาก่อนนะครับมีการตั้งข้อเหมือนกับการค้าเลยครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นครับ